ร่วมกันนะครับ เพื่อจะลดความปลอดภัยรณรงค์3ไม่ครับ สวัสดีครับ น้องๆ นักศึกษาและก็บุคลากรทุกคนนะครับ ผมว่านะฮะในยุคนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีอุบัติเหตุมันมีอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ เราจะต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะสจล.เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีถนนนะฮะตัดผ่ากลางนะทั้งรถไฟก็ดีนะครับ แล้วก็ถนนฉลองกรุงนะฮะมันตัดผ่ากลางสถาบันเราเลย เพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะฮะทำอย่างไรที่เราทำให้ครอบครัวของเรา ให้พี่น้องของเรา ให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยมีความปลอดภัยมากที่สุด อุบัติเหตุร้ายแรงนะฮะที่ทำให้สูญเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากมอเตอร์ไซค์นะฮะทั้งผู้ขี่แล้วก็ผู้ซ้อนนะฮะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะฮะอุบัติเหตุเนี่ยมีต่างๆมากมายแต่อุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยนะฮะทุกกรณีที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่ใส่หมวกกันน็อกสจล.นะฮะจะดำเนินนโยบายอย่างจริงจังนะครับ พร้อมทั้งจะอำนวยความสะดวกนะฮะในมิติอื่นๆนะฮะในเรื่องของการจราจรนะฮะขับขี่การจราจรอย่าให้ไปตัดตามแยกตามอะไรต่างๆ เพราะมันอันตรายนะฮะเราจะลดอันตรายนะฮะความปลอดภัยอุบัติเหตุเนี่ยสามารถช่วยลดลงมาได้นะฮะถ้าพวกเรามีมาตรการที่ดีพอนะฮะสถาบันก็จะพยายามนะฮะดูแลมาตรการต่างๆ พร้อมทั้งจะรับฟังนะฮะ feedback จากน้องๆ นักศึกษาและบุคลากรด้วยว่ามุมไหนตรงไหนอยากจะให้สถาบันเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไข เราจะรีบเข้าไปทำอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ สู้ๆนะฮะเราต้องทำให้สำเร็จนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ